อยู่ครับหนูรุ่นรุ่นครับผม งามใส่งามอยู่ครับผม แล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว สองแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับทั้งไม้ทั้งเก่าครับผม มาติดตามสรรหาเลาะทุ่งนาครับผม นี่มาไม้เก่าเนี่ยครับ ไม้ในศตวรรษครับผม <laughs> ไม้มันเนี่ยเดี๋ยวจะไปทงนะครับป้าเหาะผมครับผม เอาเนาะ ป้าผมครับผมแถวต้นไม้พุ่นละอาจจะมาฮอดดอกครับนี่ แค่ใกล้ๆนี่ละต้นยูคาพวกนี้ไม่ได้ไปดอกครับผมมากับหาโมงแรงแล้วครับผม เดี๋ยวไปป้าดีก่อน มากับน้องแดงคู่ใจคันเก่าคันเดิมครับผม ขวยหนูขวยหนึ่งอยู่ครับ แต่ขวยเหนียวไว้ที่หลวยมูครับผม ขวยงามอยู่ครับผม มากับเพราะอยู่ได้อยู่ได้กินอยู่บ่ครับเอาสู่สองมาครับมือนี่ครับผม มาเบิ่งหนูก็กันว่าจะมีบ่ไม้ครับผมขี่ยังไม่ไหม้ห้อยคุยกินไม่ไหม้อยู่ครับผม จะมีโตหรือเปล่าก็ยังบ่รู้ครับผม ทางขี่ได้ไล่ครับพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งกันครับนี่ครับ สูตรสองครับผม อืม เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเด้อสูตรสองครับมือนี้ครับผมจะได้ผลงานบ่ขี่ได้ไล่ทางไงครับผม สี นี่จะเป็นขวยครับพี่น้องคิดว่าน่าจะอยู่อยู่ครับผม ใส่เข่าครับอันนี้ครับผม ข้าวสารธรรมดาเนี่ยครับฉีดหัวเสือลงไปครับผม เดี๋ยวจังมาลุ้นกันแรงครับผมแรงก็หมื่นเศร้านะครับเด้อ ขออนุญาตดักหนูกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนช่วงหกโมงนะครับเนาะ โอ้อันนี้เป็นพระอาทิตย์นะครับผม <laughs> อีเกิงครับผม <laughs> โอ้ย ไอ้เบิ่งนี่ ตะเว้นก็ละคืนอยู่ดอกครับตะเว้นก็ได้ หกโมงแล้วครับไปยามกลับกันครับผมหกโมงกว่าๆแล้วครับผม ยังบ่เคืองดีดอก ก็ยังมืดอยู่ครับผม จะมีผลงานหรือเปล่าเนาะ เบิ่งน้ำกันนะครับผมหลังนี้ว่ามันขวยนี่โตกับบ่มีนะครับเบิ่งขวยเก่าแล้วครับ ขวยห่างครับพี่น้อง ใส่ไปหลังหนึ่งอยู่ บลันครับผม กลับอยู่เสยขวยเก่าหนูไปอยู่ครับ ไปเบิ่ง หมายในตำนานของผมกะ <laughs> โอ้มีหนูครับปีนี้ครับผมเงียบ มิดกิ๊บเลยครับผมใส่อยู่สองหลังครับ ไม้กันครับผม โอ้ย สิได้บ่ได้ก็ยังบ่รู้หรอกครับผม สูตรสองครับมื้อนี้ครับผมใส่น่าจะยี่สิบหลังได้ครับ จะได้ผลงานหรือเปล่าเนาะสิได้ยักโต เมื่อคืนบ่ได้มายามหรอกครับเมื่อคืน เมื่อย เมื่อยได้ครับพี่น้องย่างอ้อมประเทศอยู่ <laughs> แต่ไม้ก็บ่ค่อยดีปานใดครับ ทาง งามครับผม เงียบครับพี่น้องบ่เข้าครับผม ขออนุญาตเจ็บครับ เบิ่งกันต่อเลยครับผม โอ้ยบรรยากาศเนาะ ไม้จังเลย ไม้ตำนานจังเลยจะเอาบ่ ย่างมากับหลักทุเล่ครับขนาดครับพี่น้อง ในหลังนี้ครับดักไว้โอ้โห เรียบร้อยครับหลังนี้ครับผม อยู่ครับหนูรุ่นรุ่นครับผม งามใส่งามอยู่ครับผม มาแล้วครับตัวแรกครับผม ตัวแรกมาแล้วครับอืม ขี้ไต้ผสมโฟมครับผมเนี่ยนี่แข็งดีครับผม <laughs> ไม่ค่อยรุนง่ายครับ บรรยากาศทงไห่ทงหน้าครับผม เขางามๆครับผม เพิ่นก็เฮ็ดนาก็งามอยู่เขา งามบ่ครับพี่น้องเขาเขาคนเจ้าได้มันเขาผมเนี่ย <laughs> เลื่อนกันหลังนี่ นี่นี่ จะได้กินบ่ครับ เอ้ยหลังนี้เงียบครับผม บ่เขาครับพี่น้อง เงียบ มาละแต้มหนึ่งครับผมตัวแรกตัวแรก ลุ้นกันต่อกับไม้ทั้งต้นไม้ทั้งป่าอยู่ล็อกเงาๆเลยครับผม วานผ้าใส่วานเนี่ย กินหนูบ่หรือเปล่าก็ยังบ่รู้จังใด หันห้อยขวด ตินข้างเก่าๆครับโอ้โหอยู่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับตัวนี้ครับผม นี่แต้มสองครับ มาแล้วครับอืมมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว สองแล้วครับผม จะได้ถึงหาโตหรือเปล่าครับเมื่อนี้ครับผม ทางกับบดีบ่งามหรอก ได้เว้ย โอ้บ่ได้มีหนูอันนี้ไงเงียบอยู่ครับหลังนี่ เริ่มกันต่อดักกล้วยครับวันนี้ครับผม กล้วยกับเบิ้งสู้สีมีอยู่ครับผมว่าคิดว่านะ ลั่นเขาปะ โอ้ยว้าวครับพี่น้อง กล้วย โอ้ย มะเขาเลยครับ ดักหลังนึงอยู่นี่ครับผม หลังนี้ก็มะเขาครับผม เงียบปิ๊บเลยครับพี่น้อง มันมีหนูครับผม หันกับพวกเขาครับสองสองหลังลุ้นกันต่อไปว่าจะได้หรือเปล่า ได้มาสองแต้มแล้วครับผม อ้าวหลังนี้อยู่ครับผม ลุ่นลุ่นครับ อืมแต้มสามครับผลงาน อยู่ครับผม สามครับ หนูลุ่นลุ่นครับ <laughs> มาแล้วสามครับผม สามแล้วสามแล้ว นี่เงียบครับ ไม่ ไม่บ่อนนี้ครับผมบ่งามครับ ไม้ครับพี่น้องโอ้ย มาแล้วสามแล้ว งานกับตัวน้อยครับผม โอ้โหอยู่ครับบัดนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยครับผม เออใหญ่กองหันน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ตัวที่สี่ครับ สี่แล้วครับผม สี่แล้ว โอ้ยจังไดนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห อยู่ครับผมอันนี้อยู่ครับผม โอ้อยู่ครับนี่นี่ตัวที่หาครับผมมาเลยครับผมมาแล้วรุ่นๆครับ การเหมือนกันครับผม หาครับผม มาแล้วหาครับ ใส่บนนี้กันเลยครับผม อ่าครับพี่น้อง อ่านอยู่ครับผม ยังบ่เบิดครับได้มาหาแล้วครับผมไปลุ้นกันต่อครับสูตรสองครับ มาแล้วหาครับ อืมเหลืออีกประมาณ หาหกหลังน่าจะประมาณนั้นนะครับ เอาไปครับผม ทางนี้บล็อกเขาครับพี่น้อง อืมไม้ครับพี่น้อง <laughs> หาแต้มแล้ว พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับออกมาก็ได้ โอ้ลังจังไหนนี่ครับพี่น้อง เสียคือเข่งครับเลยครับ โอ้โห โอ้อยู่ตัวนี้ครับพี่น้อง เออ โอ้ นั่นนั่น จัดการก่อนครับ มาแล้วครับหกครับผม อาจจะเบิดแล้วครับ อาจจะ หลังสองหลังนี่แหละครับผม ตามกันครับ จะได้อีกหรือเปล่า ได้แล้วหกครับผมคาดเป้าครับผม ทะลุเป้าหมายครับ เงียบไปครับผม ไม้กันดีครับหก แน่นครับก้อนมันเห็นหน้าครับตรงล็อกนี่ครับผม มาทางหลังมานี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด เขามันถือกนะครับนะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดน้ำก็เลยหกไปเลยครับหลังนี้จังไดครับ หลังนี้มีห้อยกัดครับพี่น้อง โอ้ ไม่อยู่ครับพี่น้องโอ้โหเบิ่งนี่ครับผม กิน ร้านนี้ครับผม มาถือรูดครับ หุ่นลากไอ้หุ่นครับกินเงี้ยมันอุยปุยครับผมรูดครับถือว่าจังครับพี่น้อง ต่อ เขาครับผม ลั่นครับครับเดี๋ยวต้องแปลงใหม่ครับผม จะได้ปะหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย ใส่นอนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว นึกหากัน กินอยู่ครับผมได้ว่าบลัน ยังแปลงมาได้ครับผมได้หกครับ หกครับผม <laughs> หกนิ้วครับผมตึกขาครับ ขีดใต้ธรรมดาครับผม ขีดใต้ผสมโฟมครับที่แข็งครับผมแต่ไม่ต้องใส่เวลานะครับผม นี่เป็นดินน้ำมันธรรมดาครับ ดินน้ำมันนี่ซื้อครับตัวนี้ครับผมก็ใส่หัวเชื้อครับสูตรสองครับผม นี่ดินน้ำมันครับผม งามครับตัวนี้ครับ ขีดใต้ครับ แต่บ่ได้ล้นไฟนะครับเด้อ ผมนี่จะบ่ล้นไฟครับฉีดหัวเชื้อเลยครับผม มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับ นี่ก็ได้ผลงานแค่นี้ ฟ้าไปหลังหนึ่งครับผม ได้หกครับจะได้จักเจ็ดนะครับเนาะ โอ้พลาดไปจริงงามอยู่ครับกินเงียเป็นไปหลายเติบอยู่ครับผมก็ดีแสบคักเงีย ว้าจักแสบบ่แสบแล้ว หัวเสียสูตรสองนะครับเนาะโอ้ยหอมฟุ้งทุ่งแล้วครับผม งามอยู่ครับหนูกำลังกินครับยังบ่ใหญ่เต็มที่ครับผมครับ เดี๋ยวการหน้าจะพาไปล่าอย่างเงี้ยก็ยังบ่รู้ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละครับผมสวัสดีครับ